สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงพักฟื้นโควิดนะคะ มุกกี้ก็เป็นโควิดนะคะ ก็แชร์ไปในเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้จะขอทำคลิปการกินไอศกรีมสักหน่อยนะคะ เพราะว่า ประมาณสองอาทิตย์แล้วนะคะ คือไม่ได้กินอะไรที่เป็นของหวานเลยนะคะ พยายามรักษาตัวเองอยู่ วันนี้ฟื้นไข้นะคะ มีอาการ ดีขึ้นนะคะ ก็เลยซื้อเจ้าไอศครีมตัวนี้มากินดูนะคะ คือจะเป็น ไอศครีมโคนนะคะ รสช็อกโกแลตนะคะ ข้างในข้างในเป็นเชอร์รี่นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณร้อยรูเบิลนะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ โอ้ ส่วนที่อร่อยที่สุดของไอศครีมนะ หลุดไปแล้ว หาง ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปของมุกก็ลองหาซื้อ ทานดูนะคะ เดี๋ยวฉันไม่รู้ อืม จะเป็นช็อกโกแลตนะคะ ผสมมิ้นท์นะคะ ทำให้กินแล้วรู้สึกเหมือนสดชื่นนะคะ กินช็อกโกแลต ปกติจะรู้สึกหวานหวานละมุน แต่นี้มันจะรู้สึกสดชื่นไปในตัวนะคะ อืม เนื้อไอศครีมดี ดีนะคะ ละลายเร็วมากนะคะ ใช้เนยอย่างดีนะคะ แต่ว่า เจ้าตัวเวเฟอร์นี่ยัง อ่อนไปหน่อยนะคะ อืม ไม่หวาน ข้อดีของมันคือไม่หวาน พอไม่หวานแล้วคือน้ำตาลน้อย ทำให้เรากินได้ไม่เบื่อนะคะ อาจจะกินได้เรื่อยๆนะคะ อืม เจ้าตัว เชอร์รี่นะคะ แยมเชอร์รี่ที่ผสมแล้วนี่ก็ลงตัวนะคะ ก็ให้คะแนนแปดคะแนนนะคะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะคะ ที่อยู่รัสเซียหรือไครเมียนะคะ ก็ลองหาซื้อทานดูนะคะ มุกอยู่เซวัสโตโปนะคะ ตอนนี้นะคะ คืออยู่มาสองปีกว่าแล้ว <laughs> ช่วงนี้คือติดโควิดนะคะ ก็เลยยังไม่สามารถจะบินกลับเมืองไทยได้นะคะ ไม่อยากทำเอกสารเยอะแยะนะคะ ก็เลยต้องรอ ยังไงเพื่อนๆก็ที่ติดตามคลิปของมุกก็ลองดูนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ